เจ้านายคุณหนู เสร็จหรือยังสายแล้วนะ เร็วๆเลยเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน ก่อนไปโรงเรียนวันนี้มาเดี๋ยวเรามาทบทวนภาษาอังกฤษกันหน่อย สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
เตา
อังโล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอลูก
ใช่สิคะพ่อ
อ้าวแล้วมีดล่ะ
อีโต้
โอ้โหอ่ะพอเลยไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวรีบไปโรงเรียนไป อ้าวถึงแล้วเด็กๆลงได้ค่ะ โอเคถอดหมวกเลยถอดหมวกเลยได้ไหมคะ โอเคอ้าวไฟ สวัสดีค่ะ วันนี้สายหน่อยนะครับคุณครู
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างมีความปลอดภัยนะครับ ถ้าคุณได้รับอีเมลที่มีหัวข้อเป็นเรื่องตลกตลกนะครับแต่รู้ว่าเป็นกลโกงอย่างแน่นอนนักเรียนจะทำตัวอย่างไรครับมีให้
เด็กๆคุณพ่ออยู่ไหมลูกคุณลุงจะมาเก็บค่าเช่า
พ่อมีคนมาเก็บค่าเช่า
ครับ มาแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีเดือนนี้ติดขัดเรื่องเงินนิดหน่อยครับเดี๋ยวถ้าไงผมขอผัด เป็นเดือนหน้านะครับต้องขอโทษด้วยครับ
คุณหนูเราจะหาตังค์ช่วยพ่อยังไงดีงั้นก็ลองหาในอินเทอร์เน็ตดูสิ
พี่มาดูนี่ดิ
เป็นไงบ้างเจออะไรใหม่
น่ารักเนาะทรงเนี้ยกำลังดีเลยนะเกรดเอราคาต้องดีแน่ๆเลย
งั้นไปเตรียมตัวจับเด็กกัน
ก่อนไปทำงานวันนี้ พ่อขอกำลังใจไปทำงานก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาซักซ้อมภาษากันหน่อย เอาภาษาอะไรดีครับวันนี้
เอาภาษาสเปนค่ะ
อย่างสวัสดี
Hola
ลูกอม
Ole แฮ่
อ้าวแล้วฮิปโปล่ะคะ
โอ้โหตัวมันใหญ่
มันเดินอุ้ยอายลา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 
คุณพ่อรีบไปทำงานเถอะเล่นเยอะแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยไปแล้วนะคะ
เจ้านาย เจ้านายใช่ไหม ที่เราแชทกันเมื่อวานน่ะ
ใช่ตุ๊กแกโมเดลลิ่งไหมคะ
ใช่จ้ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบกันแล้วนะขึ้นรถมาเลย
คุณหนูเจ้านายหายไปไหน
เห็นพี่แต่งตัวสวยออกไปไหนก็ไม่รู้
ครับน้องครับพอจะเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาประมาณนี้ไหมไว้ผมหน้าม้าแล้วก็ส่วนสูงประมาณนี้
เห็นค่ะเพิ่งขึ้นรถยนต์ไป
อ๋อไปตรงไหนอะครับ
ไปทางนู้นค่ะ
อ๋อ
รถเก๋งคันนี้ครับ มีผู้ชายคนขับ ผู้หญิงหนึ่งเด็กหนึ่งครับผม
ได้ตัวเด็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดนัดพบเลย เตรียมเงินไว้ให้พร้อมด้วยละกัน
ถ่ายทุกเขตทุกสายเป็น มีรถเก๋งสีดำ ลักพาเด็กเป็นมีรถเก๋งสีดำลักพาเด็กเป็นว15ให้ว20ด้วยว15ให้ว20ด้วย
แจ้ง20เปลี่ยนกรณีรถเก๋งสีดำว20ว25สพเวลานี้เปลี่ยน
เป็นไรไหมลูก ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ข้อมูลบนโลกออนไลน์มันอันตรายมากนะ อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ควรปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
เป็นไงบ้างเยอะอะไรไหมอะ
สีเหลือง
Yellow
เจ้านาย
เตรียมตัวไปจับกัน
ลืมชื่อ
เย้ จบแล้ว
คัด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 